สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์กีตานุราชกับรายการอำนาจทิพย์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มา พบหรือว่าพูดคุยกับแฟนๆรายการเนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะครับ จากนี้ไปน่าจะพอมีเวลานะครับ มาพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆ แล้วก็อาจจะมีการออกไปถ่ายทำนอกสถานที่เพื่อที่จะนำเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมานำเสนอผ่านทางรายการอำนาจทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องปรอทสำเร็จนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีปรอทนพรัตน์เนี่ยให้เช่าบูชาอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพอมีเหลือให้เช่าบูชานะครับ เรื่องปรอทเนี่ยผมก็เคยนำมาเสนอครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือปรอทเพชร ก่อนที่จะ นำปรอทเพชรมาเสนอเนี่ยผมก็ได้พูดถึงปรอทสำเร็จมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะเท้าความอีกสักนิดนึงนะครับว่าปรอทสำเร็จเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์หรือว่าเป็นของโทนสิทธิ์ชนิดหนึ่งนะครับตำราการหุงปรอท ต้องบอกเลยว่าดั้งเดิมเลยเนี่ยมาจากทางอินเดีย แล้วก็มีพระเกจิไทยหลายท่านนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในการหุงปรอทสำเร็จ ปรอทสำเร็จเนี่ยก็จะมีคุณวิเศษแตกต่างกันไปนะครับ อยู่ที่ ส่วนผสมหรือว่า วัตถุธาตุต่างๆที่นำมาผสมกับปรอทนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากหุงปรอทสำเร็จออกมาเนี่ยจึงมีชื่อแตกต่างกันไปนะครับ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมนำปรอทเพชรมาให้เช่าบูชานะครับ ปรอทเพชรเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ หรือว่ามีพลังในด้านของ ป้องกันห่าโหงพลายนะครับ ที่ผมเคยบอกไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เกิด วิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ทางลูกศิษย์ซึ่งเป็นลูกศิษย์สายปู่ใหญ่หรือว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ซึ่งได้ศึกษาวิชาการ หุงปรอทโดยการหุงเย็นนะครับ ท่านบอกว่า ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยมาเข้าฝันนะครับ ก็คือปู่ใหญ่เนี่ยมาเข้าฝันแล้วบอกให้ทำปรอทเพชรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนทั่วไปนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมก็มีการนำเอาปรอทเพชรเนี่ยออกมาให้เช่าบูชาหลายรอบนะครับ เพื่อป้องกันโรคเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคุณสมบัติของปรอทเพชรเนี่ยยังป้องกันโรค ป้องกันนอกจากโรคระบาดแล้วนะครับ ยังสามารถป้องกันภัยต่างๆ ภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็ยังสามารถกันผีพายหรือว่าของอัปมงคลต่างๆได้ด้วยนะครับ แต่ที่ผมมานำเสนอวันนี้เนี่ยก็คือปรอทนพรัตน์ สำหรับปรอทนพรัตน์เนี่ย ขั้นตอนการทำก็เหมือนกับปรอทเพชรเป็นการหุงเย็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนผสมวัตถุธาตุต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะปกติแล้วปรอทเนี่ยเป็นหนึ่งในธาตุ ตารางธาตุเลยนะครับเป็นธาตุในตารางธาตุแล้วก็เป็นของเหลวไม่สามารถทำให้แข็งตัวได้นะครับแต่คนโบราณเนี่ยมีวิธีการ เข้าปรอทนะครับหรือว่ามีวิธีการ ล้างพิษจากในปรอทเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วปรอทเนี่ยมีพิษมากนะครับถ้าเป็นปรอทวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะรู้ว่ามีพิษมากถ้าเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะสามารถทำให้เสียชีวิตได้เลย แต่ว่าปรอทซึ่งคนโบราณนำมาใช้เนี่ยเป็นของทนสิทธิ์ต่างๆเนี่ยท่านมีกรรมวิธีในการล้างพิษนอกจากล้างพิษแล้วเนี่ยท่านยังมี สูตรต่างๆในการนำเอาว่านหรือว่าในการนำเอาธาตุอื่นๆเนี่ยมาผสมกับปรอทเพื่อทำให้ปรอทแข็งตัวขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยปรอทสำเร็จหรือว่าปรอทที่เราเห็นเป็นเม็ดอย่างเงี้ยก็คือปรอทที่หุงให้ ที่หุงจากของเหลวเนี่ยกลายเป็นของแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็การหุงการทำเนี่ยก็มีคาถาอาคมมีกรรมวิธีต่างๆนะครับตามตำราแต่แต่เดิมของอินเดียนะครับจึงจะขึ้นมาเป็นปรอทสำเร็จ ซึ่งปรอทสำเร็จตรงนี้เนี่ยพุทธคุณหรือว่าพลังแตกต่างกันไปสำหรับ ตอนนี้นะครับเนื่องจากภาวะโรคระบาดเริ่มซาไปแล้วนะครับถ้าตามดวงแล้วเนี่ยดาวมฤตยูจะย้ายออกจากราศีเมษเนี่ยประมาณเดือนกรกฎาคม นั่นหมายถึงว่าโรคระบาดต่างๆน่าจะค่อยๆซาแล้วก็หายไปนะครับเมื่อผ่านพ้นภาวะวิกฤตของโรคระบาดเนี่ยสิ่งที่ตามมาตอนนี้ก็คือภาวะเศรษฐกิจภาวะฝืดเคืองภาวะการทำมาหากินที่ค่อนข้างที่จะขัดสนลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยลูกศิษย์ของทางสายปู่ใหญ่เนี่ย ที่เคยทำปรอทเพชรให้เช่าบูชาเนี่ยก็เลยบอกว่า จะทำปรอทนพรัตน์ออกมาให้เช่าบูชากันนะครับสำหรับปรอทนพรัตน์เนี่ย พลังของปรอทเนี่ย ก็คือด้านโชคลาภเงินทองนะครับดังนั้นเนี่ย คนที่หากินฝืดเคืองคนที่ไม่มีโชคไม่มีลาภแล้วต้องการสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถอธิษฐานขอได้กับปรอทนพรัตน์นะครับคำว่านพรัตน์ก็บอกแล้วนะครับว่าแก้วทั้งเก้านั่นหมายถึง สมบัติต่างๆที่อยู่ใต้ดินแล้วคาถาที่ใช้คู่กับปรอทนพรัตน์เนี่ย เป็นคาถาพระแม่ธรณีนะครับนั่นหมายถึงว่าเวลาท่านจะอธิษฐานเนี่ยให้นำปรอทนพรัตน์เนี่ยมาไว้ในมือในฝ่ามือนะครับแล้วก็ท่องคาถาพระแม่ธรณีแล้วก็อธิษฐานขอในเรื่องราวที่เราต้องการนะครับนี่คือเคล็ดลับในการใช้ปรอทนพรัตน์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันไปแต่หลักๆแล้วเนี่ยการจะขอพรจากปรอทนพรัตน์นะครับก็ให้ภาวนาคาถาพระแม่ธรณีแล้วก็อธิษฐานขอพรกับปรอทนพรัตน์นะครับ แล้วก็สำหรับปรอทนพรัตน์ชุดนี้เนี่ยทำในคืนวันเพ็ญเพราะตำราจะต้องทำในคืนวันเพ็ญเท่านั้นนะครับ ทำในคืนวันวิสาขบูชา ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็หลังจากทำเนี่ยก็ได้เพียงเจ็ดสิบสามเม็ดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาจะทำแค่ในช่วงวันนั้นพ้นจากช่วงวันนั้นไปแล้วก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วทั้งเจ็ดสิบสามเม็ดนี้เนี่ยจริงๆก็ได้ประจุคาถาประจุพุทธคุณต่างๆไว้หมดแล้วนะครับทำให้มีพลังอยู่แล้วแต่เพื่อความมั่นใจหรือว่าเพื่อการเพิ่มพุทธคุณต่างๆเนี่ยผมจึงนำไปให้ พระครูบาชยาปัตตภีนะครับที่สถานธรรมดอยดวงแก้วสัพพัญญูจังหวัดเชียงรายนะครับ ให้ขออาราธนาท่านเนี่ยช่วยเมตตา ปลุกเสกอธิษฐานจิตเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ว่าผมเน้นกับท่านว่าขอในเรื่องของโชคลาภนะครับในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการค้าท่านก็ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับอาจจะไม่ได้โชคลาภการค้าเพียงอย่างเดียวนะครับน่าจะยังมีเรื่องแคล้วคลาดน่าจะเป็นเรื่องพุทธคุณอื่นๆอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าพลังของปรอทนพรัตน์ชุดนี้เนี่ยมีอำนาจด้านพุทธคุณด้วยนะครับ
นารานาระรัตตังยานังนารานาระรัตตังหิตังนารานาระรัตตังเขมังวิปัชชิตังนะมาเมหังวิทาสกุภุสาทเวทยสตา ตัสสะยถาสสะทิกุกุทิสสะกุทะกุภุปุกุทะกุเอหิจิตตังปิยังมะมะปิยังมะมามหาลาภาเอหิเอหิจะภะกัสสะนะมะพะทะ นะมัตถุพุทธนังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาเอหิจิตตังปิยังมะมะปิยังมะมามหาลาภาเอหิเอหิจะภะกัสสะนะมะพะทะ นะโมพุทธายะนารานาระรัตตังยานังนารานาระรัตตังหิตังนารานาระรัตตังเขมังวิปัชชิตัง นะมามิหังอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ อิเอหิจิตตังปิยังมะมะ ปิยังมะมามหาลาภาเอหิเอหิจะภะกัสสะนะมะพะทะเอหิเมตตา มหาเตชาเอหิเมตตามหาวายโยเอหิเมตตามหาลาโภเอหิเมตตา ปิยาปิยา
นอกจากนั้นนะครับผมยังได้เดินทางไปที่เทวสถานนะครับ ศิวะพรหมนารายณ์ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เข้าไปพบกับอาจารย์เทพวรมันนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในเทวสถานของท่านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพิธีกรรมในเกี่ยวกับศาสนาฮินดูนะครับก็คือจะเอนเอียงไปทางฮินดูมากกว่า ศาสนาอื่นนะครับ พอผมแจ้งวัตถุประสงค์กับทางอาจารย์เทพนะครับว่า จะให้ช่วยบวงสรวงขอพรกับองค์เทพนะครับในเรื่องของ โชคลาภนะครับในเรื่องของความสำเร็จต่างๆเนี่ย อาจารย์เทพจึงนำเอาปรอทนพรัตน์ทั้งเจ็ดสิบสามเม็ดนี้นะครับ วางในโตกแล้วก็นำเอาผ้ายันที่มีอักขระมนตาของทางฮินดูเนี่ยรองรับไว้นะครับแล้วก็ไปสวดวิงวอนขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางมหาเศรษฐีเพื่ออำนวยพรความสำเร็จนะครับแล้วก็โชคลาภเงินทองให้
โอมขอตระอัญเชิญบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศ ผู้ประทับอยู่สวรรค์ชั้นปรวตา ขอเชิญประทับในสิวิกาอันสวยสม ในสิวิกานั้นประดับตกแต่งด้วยบุปผามาลาตระการตา ลูกทั้งหลายแลทัศนาเห็น ยินดีเหนือประมาณ ขอบารมีแห่งพระองค์ ประสิทธิใน วัตถุอันมงคล ขอฤทธิประสิทธิเจริญบังเกิดด้วยบารมีแห่งพระองค์นี้ บุตรทั้งหลายขอน้อม รับบารมีแห่งพระองค์ โอมวกรตุนมหากายาสุรยโกติสมาประภานิรวิกนัมกุรุเมเดวาสรวการเยสุสรวตาม โอมกัมนปัตเย นะโมนักมหาสีสิทธิวิญานักนะโมนะมหาอัชวินายักนะโมนักมหากันนาปฏิปัปปโมรยากันนาปฏิปัปปโมรยาม กัมนปัตยาหราหรามหาเดวะคชานมัมภูตคณาทิเสวิตัมกปิตาจัมปูปรจารุภักสุนัมหุมาสุตัมโสกวินาสกรกัมนามามิวิคเนวารปาชปัมกทัมโอมสรีกุรุมัมกุรุเมเดวากุรุมัมกุรุเมสัทธากุรุมัมกุรุเมเดวานะโมนักมหาสวหาสวหาสวหามยาม กรุบรมากรุวิสโนกรุเดวมเหสวรัตกุรุเรวะปรพมตันไมสิกรุเวนามาสีมัดปรพมกุรุมัมสมารามิสีมัดปรพมกุรุมัมนามามิสีมัดปรพม คุรุมัมวตามีนาคุโรรติมัมศิวสาสันตโรมชันติชันติชันติบรัมมเดวีจคายติตาทาโกวัตรเนวรัตปับดิวียันประตัจใจตันประจนการันนมามยธรรมการัมพินทุสัมยุตัมนิยมทยายันติโยขินากามธรรมโมกัสธรรมใจวาโอมการยานโมนักมหาโอมบูสวหายาตัสสาวิตุเรวเรนยัมบักสะโกเดวยสดีมหิดิโยโยนะคะประโจดยันเต โอม นะโมนักมหาสวหายาตราอัญชรยาจัปปะบรมาตายังกนิชาเดวาไสยปราวตาปุนเตรสวหายบุตตสนาสิงกันตรานังวริสาและตัชนาจิกตรีนักประมาณ ได้ตัสนาสิวิกาหปุปปริหามาลาปุนเตรสวหาตยังสวัสติปุตรานาติวตาบาบากตรยหาสังกวัตรยามนตราโอมสรีกเนชายนมหาโอมสรีกเนชายนมหาโอมสรีกเนชายนักมหา กัมนปัตตยาหระหรมหาเดวะคชนามัมพุทธคณาทิเสวิตังกปิตถาจัมปุปราจารภักสุนามุมาสุตัมสกวินาสกรกัมนามามิวิคเนวรปัจจปังกธรรมันตาริสัมสันติปรุทิวิสันติอปัสสสันติวนัสสปัตตยสาสันติวิสเวเทวสันติบรมสันติสรวชันติ โอสดยสาชันติโอมชันติเรวชันติโอมชันติชันติชันติหิมยโตตรมัสโตชยานิงกันรายามหาปริสังกรยาจโตตมัสโตชยา จยตุมหาเดวาจยตุมหาเดวีประสิทธิรัมปุตตริสักวหายุกาวินายังสวัสติสโตตรมัสยามโอมศรีกเนชายนมหาโอมศรีกเนชายนมหาโอมศรีกเนชายนมหา สวัสติโสตรัมอัสยม จงเจริญสำเร็จด้วยทรัพย์สินเงินทองโชคลาภมหาลาภ เปิดบารมีมหาเศรษฐีเปิดคลังสมบัติพระพิฆเนศ ให้ทรัพย์ไหลกองให้ทองไหลมาพระพิฆเนศเทวานะประสิทธิโอมนะเปิดโอมนะเกิดนะโมภควเตวาสุเดวายรามยมหาเดวา โอมสำเร็จด้วยทรัพย์สำเร็จด้วยสินเงินทองมหาลาภฉัพพยุกาเวนยังสวัสติสโตตรัมอัสยมสำเร็จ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 
ใช่ นอกจากนั้นเนี่ยพระแม่ลักษมียังเป็นอีกองค์มหาเทพหนึ่งนะครับที่ประทานเรื่องโชคลาภเรื่องความสำเร็จเรื่องความรักนะครับดังนั้นเนี่ยอาจารย์เทพจึงบอกว่าต้องขอพรกับองค์พระแม่ลักษมีด้วยแต่จะขอจากพระแม่ลักษมีองค์เดียวก็ดูจะกระไรอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีการขอพรทั้งจากพระวิษณุนะครับหรือว่าพระนารายณ์เนี่ย คู่กับพระแม่ลักษมีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเน้นขอพรกับพระแม่ลักษมีเนี่ยมากกว่านะครับ
ตราอัญชรเยจัปปะบรมาดยังมหามาตาลักษมิ วิษณุปริเย มคลักษมิวิษณุปริเยนมหาลักษมิวิษณุปริเย ขย ยะอนันตนาคราชาปุตรกสิหรวิ ปุตรานาตาบาบกตรยหะสังกวัตรยหะมันตรา มันไตจะมหาลาโภมันไตรจะมหาลาโภมันไตรจะมหาลาโภ โอมาลักษมีวิสนุปริเยนมตุพยมนมตุพยมชกเต อารัทันตินมตุพยมสัมริธรรมกุรุเมเดวานโมนมตเรมหานามาเยสีปีเตมูรปูชิเตสังจักรคาธรรมเนมัคขลักษมีนโมนัสสุเต โอมมหาลักษมียนักมหาตรานจรยาจัปปะบรมาตะขยังมหามาตาลักษมีโอมระทสาชีวิกาปุตตตวานิงกันตรานังวลสหตัชนาชีวิกาจิตรีประมาบาบกตรยหมหาลักษมียาโลกัตรยเหสัพพระวัตตกหสยังสวัสติสโตตรัมนัสยมโอมมหาลักษมีวิสนุปริเยนมาตุพยานมาตุพยามชกเตอรหันตินมาตุพยามสัมริธรรมกุรุเมเดวานโมนมัตเรมหานามาเยสิปิเตมุรปุชิเตสังจักรคาธรรมเนมคลักษมินโมนัสสุเตโอมมหาลักษมีใจนะโมนักมหาโอมมหาลักษมีใจนะโมนักมหาโอมมหาลักษมีใจนะโมนักมหา โอมเปิดวิมานพระวิษณุ เปิดบารมีเศรษฐีพระนารายณ์ให้ทรัพย์ไหลกองให้ทองไหลมา บารมีมหาปิตามหามาตาประสิทธิโอมใจมาลักษมีวิษณุปริเยนะมหาโอมใจมหาลักษมีวิษณุปริเยนะมหาโอมใจมหาลักษมีวิษณุปริเยนะมหา อันตาริสัมชันติปรุทวีชันติอวสชันติวนัสปตยสชันติวิสเวเทวชันติบรมชันติสรวชันติโอมชันติเรวชันติโอมชันติชันติชันติหิมยโตรตรัมมสโตชยะนิงกันตรายมหาภิสังกรายสสังขจักรัมสกิริตกุณทลัมสปีสวัสตัมสรสิโรเหกชนัมสคารวักษะสัทธลกสุภัสสรยังนะมามิวิสนุสิรสจตนารพุชัมชันตกรัมพุจักสยนัมปัทมานาพันสุเรสัมวิสวัตตรัมลักษมีกรตัมกลมยนัมโยคิพิรยานะคัมยมันติวิสนุปปยหรัมสรวอโลไกกนาชัมโอมนโมนักมหาสักวหายชยตุมหาเดวยาชยตุมหาเทวีโอมนมเตรนมเตรนมเตรโอมชานติชานติชานติสัปปารยกาเวนยังสวัสติสโตตรัมอชยม โอมสำเร็จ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  สำเร็จด้วยทรัพย์สินเงินทองโชคลาภมหาลาภเหนือประมาณ
ดังนั้นเนี่ยหลังจากผ่านพิธีกรรมของทั้ง พระครูบาชยาปัตตภีนะครับแล้วก็ทางอาจารย์เทพวรมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องถือว่าปรอทนพรัตน์ชุดนี้เนี่ยเพิ่มพลังขึ้นมาอีกจำนวนมากนะครับ ถ้าจะบอกเล่าไปเนี่ยท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับเพราะว่าตอนที่ผมนำไปเนี่ยปรอททั้งเจ็ดสิบสามเม็ดเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันนะครับมีเล็กมีใหญ่ แต่หลังจากผ่านการประจุพลังทั้งสองที่มาแล้วเนี่ยขณะนี้แทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าปรอทเนี่ยมีขนาดแตกต่างกันนะครับปรอทเนี่ยจะมีขนาดใกล้เคียงกันทั้งเจ็ดสิบสามเม็ดเลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านต้องการเช่าบูชาตอนนี้ยังมีเหลืออยู่อีกประมาณสักสามสิบเม็ดได้นะครับก็สามารถติดต่อผ่านเข้ามาทั้ง Facebook หรือว่า ไลน์ ของผมนะครับส่วนตัวผมหรือว่าในเพจอำนาจทิพย์ได้นะครับ ก็ให้บูชาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรายได้ตรงนี้นะครับผมก็จะนำไป จ่ายช่างนะครับเป็นค่าทาสีรั้วแล้วก็ปูกระเบื้องที่ศาลเจ้าเพ่งเยกตังนะครับก็คือการบูรณะศาลเจ้าแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับ ทางศาลเจ้าด้วยนะครับเพราะว่า ผมอาจจะมีการทำกิจกรรมอื่นๆภายในศาลเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่จะเข้าไปกราบไหว้บูชานะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวลาแล้วนะครับที่ผมจะต้องมา ช่วยเหลือผู้คนนะครับโดยการใช้วิชาต่างๆที่ผมได้ศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยนำมาช่วยเหลือซึ่งผมจะแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้นะครับก็มา บอกข่าวสั้นๆเกี่ยวกับปรอทนพรัตน์นะครับถ้าท่านสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาเช่าบูชาได้นะครับยังมีเหลืออีกประมาณสักสามสิบเมตรได้นะครับ วันนี้นะครับผมอาจารย์กีตานุราชกับรายการอำนาจทิพย์นะครับคงต้องลาแฟนๆรายการไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ